15 ข้อคิดจากหนังสือ WHATEVER หนังสือเล่มนี้ไม่มีแก่นสาร 1. ความรักก็คือความรัก เข้าใจยากแต่เข้าใจได้ 2. อย่าสิ้นหวังในรัก เพียงเพราะเคยสูญสลายในรัก 3. การมีรักว่ายากแล้ว การเป็นที่รักยากเย็นเสียยิ่งกว่า 4. หากเราพอใจจะรักเขา จงรักไปเถอะ จงรักเขาไป มันไม่ใช่เรื่องที่ผิด รักไปเท่าที่หัวใจเราจะรักไหว 5. อย่ายอมสูญเสียตัวตน เพียงเพราะเกรงกลัวต่อการสูญเสียใครไป 6. จงเป็นที่รัก แม้วันสิ้นรัก จงแข็งแกร่ง แม้วันดับสลาย จงรักษาความงดงามของตัวเอง 7. โปรดอย่าหลงลืมที่จะรักตัวเอง แม้ตกอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก 8. โปรดละทิ้งความเจ็บปวดในอดีตลงบ้าง ปล่อยวางความชอกช้ำที่ยากเกินเยียวยาไปเสียบ้าง 9. จงอย่าโอบกอดความสิ้นหวังเอาไว้ จนเผลอทอดทิ้งความพยายามทั้งหมด 10. จงจำไว้ว่าหัวใจของเราจะถูกโอบกอดจากความรัก และปรารถนาดีจากตัวตนของเราเสมอ 11. ไม่ว่าใครก็ตาม ไม่มีสิทธิ์เข้ามาทำลายตัวตนของเรา ไม่มีสิทธิ์ย่างกรายเข้ามาเพื่อทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวเอง ไม่ว่าด้วยวิธีใด พวกเขาไม่สมควรได้รับสิทธินั้น 12. ความรักทำคนคนหนึ่งที่เก่งทุกเรื่องพ่ายแพ้ลงได้อย่างง่ายดายเสมอ 13. ไม่ว่าคุณจะแข็งแกร่งมาจากไหน พอพบเจอกับคำว่ารัก คุณก็เปราะบางไม่ต่างจากแก้วที่พร้อมจะแตก 14. ในทุกความสัมพันธ์ มักจะมีใครบางคนได้อะไรจากเราไป และทิ้งอะไรบางอย่างไว้ในหัวใจของเราเสมอ ไม่มากก็น้อย 15. ความสัมพันธ์อาจทำให้เราตกอยู่กับสภาวะความรู้สึกผิด เรารู้สึกผิดกับมันได้ แต่จงอย่าจมลงไปพร้อมกับมัน ขอบคุณครับ